ตื่นกันเรียบร้อยครับ พวกกลับไปกันหมดแล้ว เหลือคนบ้าอยู่4 คน <laughs> คืนเมื่อคืนนะครับโอ้นี่ยังหนาวอยู่เลยเนี่ย โอ้2 วันนี่ว่า หนาวใช้ได้อะไรเหมือนอยู่บนเขาเลยครับ ดูซากครับ เชฟป๊อปกูนอนสบายเลยเฮ้ย โอ้โหยังอยู่เว้ยเฮ้ย ป๊อป เอาไหมเดี๋ยวหั่นให้ โอ้โหซากไม่เหลือซากเลยครับ เจ๊แหลมหลับสบายไหม
สบายครับ
เชฟ อ๋อใช่ใช่เขามีบ้านเขานอนสบายอยู่แล้ว เชฟปั๊บเป็นไงครับ เฮ้ยนี่ใช้ประโยชน์ work เลยเว้ย
ดีครับ
เฮ้ยโหกว้างนะป๊อปนะ
นอนได้สบายครับ
โหนี่จะเอาขึ้นเขาได้เลยก็ work เลย ทำ four wheel แม่งเลยไหมป๊อป นี่เราไปเขาได้เลยนะ
ใช่
กว้าง เมื่อคืนรู้สึกว่าเราจะเสียงดังนะ 3-4 คนเรา
คืนพ่อเขาหนีไป
ตีกรี
บอกเลย
ฝั่งนู้นป่ะ นะครับ อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่นอนสบายครับเมื่อคืนอากาศเย็นบ้านพี่ชายนะครับบ้านพี่กบบ้านที่เรามา meeting กันทุกวันทุกไปทุกวัน อาทิตย์เดือนก็ประมาณ2 ครั้งครับ นั่งคุยกัน เจ๊แหลมเขา แบบนี้เขาก็มีนะเจ๊แหลมอะแต่ว่าเขากำลังเผลอตัวนี้อยู่ครับ
เป็นคืนแล้ว
11 คืนแล้วครับ เฮ้ยคืนนี้คืนที่12ดิ ฝั่งโน้นมีน้ำมีรถเรือให้ดูด้วย
เหมือนอยู่ชายทะเลอ่ะมีเรือประมง
มีเรือประมงด้วยเป็นไง โหนี่ตกปลาได้เลยอันนี้เนาะมีเบ็ดนะ บ้านพี่ชายนะครับ
อากาศ เหมือนอยู่
บรรยากาศได้
ชุมพรแถวสวีไม่มี
เฮ้ยนี่เหมือนอยู่แถวนี้เลยแถวไอ้แถวบ้านมึงอะห้วยภูแม่น้ำท่าจีนอะ
เฮ้ยชุมพรเนี่ยไม่มีชุมพร
<laughs> โควิดนี่ขับรถข้ามจังหวัดไม่ได้ก็นอนในจังหวัดตัวเองนี่นะครับ โอ้เขากำลังเฮออยู่ครับเจ๊แหลมเขากำลังเฮออยู่จริงๆเขามีแบบนู้นคันรุ่นนู้นอะ ตัวนู้นเลย นอนสบายครับ กี่โมงแล้ววะเฮ้ย
โมงเอง รีบไปไหนเมียไปตั้งแต่9 โมง
8 โมงนี่กี่โมงแล้ว
โอ้7 โมงเอง ไปเพลง
เปิดได้เลยเพลงอ่ะ ไหนแพทพี่อยู่ไหน
นี่วะ เฮ้ยไหนวะนี่
เอาดิป๊อปตื่นดิ จะต้มส้มตำหรือว่าจะอะไร
บอกกูจะรับต่อ
หมูมีอยู่นะเนี่ย เพราะที่นี่ไม่มีหมากินได้ ไม่มีใครมาเลียหรอก
แหลมปิดไอ้นี่ไปยังบลูทูธไปยัง
นี่เจ้าสัวนอนนี่ครับสัวน้องนอนนี่ผมเมื่อคืนกูนอนตรงล้อรถพอดีเลยดิป่ะ นี่จะเป็นที่เข่าเนี่ย <laughs> โผล่ตรงหัวพอดีเลยอะ เฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อ้าวลืมซื้อนี่มา ลืมมาลงเว้ย เสียแหลบก็กำลังจะทำการดริปกาแฟแล้วครับเตรียมตัวจัดท็อปแล้ว ดูครับอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ของเสียแหลมเนี่ยถ้าตีเป็นมูลค่าก็ ต้องมี 2-3 หมื่นอัพครับ
ไม่
ถึงไหม
มันมูลค่ามันประเมินค่าไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
ยิ่งกว่านั้น
คุณค่าทางจิตใจใช่ไหม
ใช่
นี่ โคแมนนี่ถ้าเกิดหล่นนะครับลูกทำหล่นนี่ตบลูกหัวทิ่มเลยนะครับ
เพื่อนก็ตบ
ที่ปงที่ปั่นนี่ถ้าเกิด ใครมาโดนหล่นนี่มันตบหัวทิ่มเลยนะ
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
รักยิ่งกว่าลูกอีกครับเห็นไหม
เจ็ดนะครับวันนี้
ไอ้นี่เขาเรียกรุ่นอะไรครับเสีย
อันนี้เขาเรียกรุ่น508ครับสโตวี
50 ฮะ
วาวคู่
อ๋อแคมคู่ป่ะ
แคมคู่ครับ16 วาล์วครับสโตวี
เราไม่ได้สตาร์ทเครื่องน่าจะได้นะลืมนึกไป แล้วไอ้เนี่ยตัวนู้นนะครับเนี่ยตะเกียงรุ่นอะไร
ตัวนู้นสเกียงรุ่น285หรือเปล่า
28575ป่ะขอ16
ใช่ใช่ มีตัวครับมีตัวครับ
นามาดูเอาโชว์หน่อยไหนมาก็ขนหน่อย
นี่ครับข้างหลังครับข้างหลัง
อ๋ออยู่นี่ครับนี่ให้เพื่อนดู
อันนั้นเขามอบให้กลุ่มเราครับ มีคนผู้ใหญ่ใจดี
อ๋อมอบให้เลยเหรอ
เดี๋ยวเปิดให้ดูครับ
เหรอ
ใช่ครับ
เป็นเขาเรียกอะไรใช้ร่วมกัน
ใช่ใช่
ก็ทิ้งไว้นี่ได้เลยดิ
ใช่ มีผู้ใหญ่ใจดีครับเขามีร้านสตูดิโอทางราชบุรีเขามอบให้กลุ่มเรา
โอ้โห
เขาบอกที่บ้านเขามีเยอะครับมากกว่า200 ดวง
จริงป่ะ
ใช่เขาเลยตั้งชื่อตัวนี้ขึ้นมา
ตะเกียงหรือลีออนที่ติดที่ร้าน
ตัวนี้คือตัวแรกของเขาครับ
ที่เริ่มเล่นเลยใช่ไหม
ครับครับตัวนี้ของแคนาดานะครับของแคนาดานะครับ
โหนี่โบราณ โบราณมากเลยนะ
เขามีถึง200 ตัวครับเขาเลยตั้งชื่อตัวนี้ขึ้นมา
ชื่อว่า
200A ครับ ตัวแรกของเขาเขาถึงได้จำได้
อ๋อ เจ้าของอยู่ไหน
เจ้า
เจ้าของ
แพนไหมครับแพนไหมครับ เจ้าของเล่นคลาสสิกทุกอย่างครับ มันต้องโยนอ่ะมันไม่
เหมือนเพิ่งตื่นเนี่ย <laughs> อ๋อรถแกคลาสสิกเหรอ
ครับครับ
เขาชอบไปเที่ยวรถนะแต่เขาไม่ยอมซื้อรถเขาซื้อรถคลาสสิก
เปิดท้ายเลยพี่
เปิดท้ายเปิดท้าย
เปิดประตูผมหน่อยเปิดประตูบ้านผมหน่อย
เปิดประตูบ้านให้เขาหน่อย ตาแวว โอ้โห
อรุณสวัสดิ์
อรุณสวัสดิ์ยามเช้า แล้วเมื่อคืนสรุปสั่งเด็กมาไหม
ดึกอะไรพี่ นี่คนแก่
มึงจะสั่งเด็กมาชงเหล้าไม่ใช่เหรอ โอ้บรรยากาศได้เลยเพื่อนแต่วันนี้หนาว โอ้นครปฐมหนาวไม่น่าเชื่อ จะจอด ดูใส่เสื้อกัน พี่กบยังไม่รู้เลย ว่ามีไม่มี ไม่เขายังไม่รู้แล้วเขาไม่ได้ดู อ่ะโอ้โหพระอาทิตย์ขึ้นสวยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนโอเคครับเพื่อนๆคลิปนี้ ดูเสแหลมโชว์ก่อน ในการจัดท็อปอ่ะใช้เวลาอย่างน้อยชั่วโมง แล้วก็ โชคอะไรเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงกว่าจะได้ติด โอเคครับก็คลิปนี้ ไม่มีอะไรครับ ดูเพลินๆนะเพื่อนๆนะ เรายังไม่กลับนะครับ ยังอยู่ครับ <laughs> แดดเปรี้ยงแล้วก็ยังอยู่นะครับขณะนี้เป็นเวลา 9:30นะครับ ก็ดูแนวโน้มแล้ว จัดท็อปอีกแล้ว เอาเข้ารถปุ๊บขนลงมากันอีกแล้วครับ <laughs> โอ้สปริงเพียบเลยเฮ้ยใต้เตียง เอาอีกแล้วเหรอ
งานใหญ่
<laughs> ดูว่าทางกันอยู่ยาวกูดูแล้ว
งานใหญ่
ครับ ก็
คนตกงานเนี่ยพี่
คนตกงานครับช่วงโควิดไม่มีอะไรทำครับแต่ถ้ามองดูเผินๆนี่เหมือนคนมีตังค์นะเนี่ย ฮะ เหมือนเลยไอ้เหมือนไม่ต้องทำแดกก็อยู่ได้อะดูแล้ว
ตกงานพี่
ฮะ
ตกงาน
แค่คนตกงานนะครับโควิดเล่นงานครับไม่รู้จะทำอะไรก็ นอนไปแล้วคืนนะ ไม่แน่จะต่อยคืนดูก่อน
ใครจะ
นี่ขึ้นไปนอนแล้ว
บริจาคก็บริจาคมาได้
ฮะ โดนนี่ครับคนนี้โดนโควิดเล่นงานงานยกเลิกหมด ลูกพี่ก็โดนลูกน้องก็โดนโควิดเล่นงานงานยกเลิกหมด
เห็นครับสองคนเลย
นี่เจ๊นี่เขาก็ยกเลิกหมดครับ <laughs> ง่ายๆถ้าโควิดอยู่อีกสัก2 เดือนนี่ถึงครับ อดตายครับ
โรถก็จะไม่อยู่ออฟโรดก็จะไม่อยู่
ไอ้นี่ก็จะไปนะครับ ไอ้นี่ก็จะไปนะถ้าเกิน3 เดือนไอ้นี่ไปแน่นอน ไอ้นี่ถ้าเกินเดือนหลังคาไปครับ เกินเดือนหลังคาไปแต่ถ้า2 เดือนเนี่ยยางอาจจะไป3 เดือนนี่ไปทั้งคันครับ แต่ผมไม่ไปครับเพราะว่า ผมยัง มีลูกผมขายได้อยู่ บอกยังก็แก๊กไปดูครับ ไอ้นี่หมูอะไรครับพี่
หมูน้ำค้าง
หมูน้ำค้างเมื่อคืนค้างมาแล้ว1 คืน
ใช่กันหนึ่งแดด
แล้วตอนนี้ค้างอะไร
หมูแดดเดียว
เอาตอนนี้หมูแดดเดียวสักพัก จะเป็นหมูอะไร หมูเน่า อันนี้จริงๆเราอยู่อีกคืนก็ได้เนี่ยถ้าไม่ติดเลียดไม่ได้ไปไหนกันนะ ไม่ได้บอกเมียนอนเมียเคืองอีกบอกทำไมไม่บอก มันเปิดประตูบ้านไว้มันคิดพี่มีกุญแจไง
ครับผมบอกพี่แล้วทำไมพี่ไม่บอก
อืม เฮ้ย
สายอะไรเนี่ยนี่สายอะไร
ได้
สายใต้โอเคสายใต้สายใต้สายใต้
นี่มาดูเชฟป๊อปจัดต้มยำมาละ
โอ้
ต้มเปิด
เปิดเปิด
ไอ้ต้มอะไรนะ
ต้มเปิด ต้มเปิด
มันจะแดกได้เปิด
พี่ลองดิ
แดง เปิดใจเปิดใจ
ต้มเปิด
ครับต้มเปิดใส่น้ำปลาร้าครับ
แล้วก็ มีเอาข้าวแกงมา3-4เอามาจากบ้าน
ไม่ใช่วัดนะ
ไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องคุณไม่ใช่เพื่อนคุณแต่นั่นของวัดผมของบ้าน
อร่อยของวัดอร่อยครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูครับ
ของดี
ผมไม่ได้อาชีพผมนะผมบ้านผมขายแกงนะนี่ครับ ผัดปลา อะไรวะ
ปลาบึก
ไม่ใช่ปลาที่เขากำลังฮิตกินกันนะดอลลี่
ปลาอะไร
ปลาดอลลี่ครับ
เดี๋ยวพี่กินด้วย
ไอ้นี่ ผัดกากหมูผัดเผ็ดกากหมูของชอบป๊อปเลยแล้วที่ป๊อปก็ชอบพี่รู้พี่เอามาพะโล้ ขาหมู
อันนี้ซื้อมา
อันนี้ที่บ้านของที่บ้านไม่ได้ซื้อ
ซื้อมา
ซื้อว่าหรือว่าไงหยิบมา
ขอเข้ามา ขอพี่สาวแดกครับ พี่สาวบอกว่ามึงนี่ อยู่ได้เพราะกูอ่ะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อน แกงซอย6นะครับใครมานครปฐมมาลองกินดูแกงพี่สาว
อืม อันนี้ขึ้นบ้านแล้วอันนี้ขึ้นบ้านแล้ว
ก็อยู่ยาวอ่ะมาดูแล้วอ่ะ
ขึ้นบ้าน
อยู่ยาว
หนาว
อยู่ยาว เฮ้ยป๊อปน้องเดี๋ยวรถมาจอดตรงนี้หน่อยได้ไหม พี่จะลองเราล้อขึ้นดูดิ นี่มาดูมัน
มันยังบุบไม่พอใช่ไหม
ดูครับเพื่อนๆดูบรรยากาศบ้านพี่สาว ที่นครปฐมนะ
โอ้ย หนาว
โอ้เย็นมากเลย พายเรือได้นะใครมีเรือจะมาพายก็ได้ครับใครอยากมาพักมาได้นะ ไม่คิดไม่เสียค่าบริการครับแต่มีข้อแม้ต้องเก็บให้เรียบร้อย ฮะ มีเรือแคนูพายได้เลยเนี่ยตกปลาก็ได้นะ แล้วก็ที่สำคัญถ้า ไม่อยากทำก็ข้ามพายเรือข้ามไปกินร้านอาหารฝั่งนู้นได้
ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
ฝั่ง
ชื่อร้านอะไรครัวหลังบ้าน
ครัวหลังบ้านครับอาหารอร่อยมีดนตรีด้วย เนี่ยเวลาพวกผมมา meeting กันนะ ก็ผมไม่ต้องเสียค่าเพลงนะมันจะมีเพลงฝากที่ข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ มีเรือมีอะไร เนี่ยประมาณนี้เพื่อนๆก็ ไม่มีอะไรมากมายครับก็ ชิวๆ ตามภาษาคนตกงานและคนว่างงานไม่มีงานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกินกันแล้วมั้งกินกันจ้ะ
ก็ทั้งวันพี่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ข้าวมาแล้วนี่ซื้อมาแล้ว กระสอบเบลเลอร์เลย
ไปเรื่อยๆ
กระสอบเนี้ย5 คนนี่ก็กินได้2 วันอ่ะ อันนี้มีอะไร
ไม่มีอะไร
นี่โอ้ยทำไมน้ำเขียวปีเงี้ยน้ำอะไรอ่ะ
มีหยก
อ๋อมี
ลวกหมี่ไปเช้า
โอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยว นี่เสียแหลมมาแล้วครับ เสียแหลมสายเหนือ ดูชุดก็รู้ครับชุดคนเหนือ
เออ
เดี๋ยวที่จะไปอยู่ตามดอยที่ใช่เลยนะ
อ้าว
ครับ พูดได้พูดกัน
เดี๋ยว
ได้หมื่นคนนี้ได้หมื่น
จะปี้ จะปี้อย่างเดียว
พูดเป็นคำเดียวใช่ไหม เป็นไงเราโอเคไหม
อูมามิ
22 องศา
เฮ้ยเดี๋ยวมีนี่เดี๋ยวมีเป็ดดังกำลังมา มันจะมากี่โมงไม่รู้น้อง
ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่ออะไรนะเป็ดของยี่ห้ออะไรนะ
พี่ป้อมไม่ได้แดก
กาแฟยามเช้าครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิร้อน กูหลอก
เดี๋ยวแหลมชงให้กินเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ร้อนๆเลย กับบรรยากาศ หลักล้านนะครับ
อ่ะ มีเรือด้วย
ที่ภูเขา
หลิงซาน
เหลียงซานนะครับ ใครจะไปเชื่อว่านี่คือภูเขาลูกใหม่ของจังหวัดนครปฐม
หลิงซาน
ภูเขาเหลียงซานก็เราอยู่นครปฐมไง เพื่อนๆยังไม่รู้นะนครปฐม
อยู่นครปฐม
นครปฐมเข้าเหลียงซาน
กี่องศาวันนี้กี่องศา
มี
ประมาณ20นะ
15เมื่อกี้วัด 15
15
15เหรอ
ใครจะไปเชื่อกันว่า15 องศา
ดูควันนั่น
อ๋อ ไม่ใช่ผมร้อนเตาไงผมร้อนเตาหรือว่าอากาศร้อน
อันนี้เชฟ ป๊อป เชฟป๊อปปีล็อก
กลับไป
เติมช่วยเติมให้ผมนิดนึงว่าสายใต้
อ๋อมีเพิ่มเติมอันนี้ป๊อปปีล็อกสายใต้อันนี้แหลม
แหลม
ใส่เหนือ
สายเหนือ
แล้วนี่ก็มีเขา
สิงเหนือก็เสือใต้ไหม
แก๊งก็มีคนหนึ่ง แต่เขาไม่ได้มาแต่ว่า <coughs> วันนี้ข่าวจะทำอะไรนะผัดผักอะไรนะ
ปัก
ผักแกงจืด
เอามา
ปักไก่
ผักแกงจืด
ไข่เจียว
ไข่เจียว เพราะอะไรอะพี่
ฮะ
เพราะเราไม่ได้รวยมาก่อนแล้ว
เดี๋ยวเด็กก่อนที่ แต่ถ้าก็รวยเราแดกหรูใช่ไหม
ใช่
เขาเหลียงซานนครปฐมนะครับใครจะมาแคมปิ้งมาได้
ตรงนี้คนอาจจะเห็นนะว่าเป็นประติมากรรมกว่าพันปีนะครับตรงนี้ไม่ได้สร้างขึ้นใหม่นะ
อ๋อนี่มันมีมานานแล้วใช่ไหม
มีมานานครับรุ่นปู่รุ่นย่าแล้วครับ
เป็นพันปีไหม ล่ะ
กลุ่มนี้เล่นทุกแนวนะครับ ทั้งออฟโรดคลาสสิก
นี่คลาสสิก
SUV
รถช่างป๊อปเขาใจออฟโรดแต่ว่าใจรัก ใจคลาสสิกจะเที่ยวออฟโรดนะครับ
ไปทุกทริป
ไปทุกทริปครับออฟโรดนะแต่ว่าไม่ออก ซื้อคลาสสิกได้มีแล้วนี่ฟอร์จูเนอร์อันนี้ฟอร์จูเนอร์ได้ข่าวว่า โดนเพื่อน กระแซกกระแสไม่ไหวเดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนยางเป็น BF แล้วล่ะเพราะว่าไอ้ยางที่ใช้อยู่นี่เห็นใยแกะใยแล้วอะใยเหล็กแล้วอะ
พิษโควิดครับ
พิษโควิด แล้วทำไมคันนี้ทำจังเลยอ่ะ
คุ้มถือว่าคุ้ม
คันนี้เห็นทำอยู่ด้วยเลย
อันนี้ก่อนพิษโควิด
ก่อนโควิดครับโปรเจกต์มันมาก่อนโควิด
อ๋อก่อนโควิด
โปรเจกต์มันอยู่ที่ร้านไม่ไปจ่ายเงินเขาไม่ให้ออก
แหลมไม่หน่อยให้อร่อยดีไม่หน่อยดิ
มีแล้ว
พอแล้ว
ไม่แค่นี้แล้วเอาน้ำชาไปกิน เรากินน้ำชาตบตูดลองกินน้ำเย็นเนี่ยกินน้ำเย็นครบหวานทันที
เห็นตามมา
เตาอะไรวะมันไม่เดือดวะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เสียหน้าเลย
เตาก็ต้องโคแมนนะครับธรรมดาก็ใช้ไม่ได้นะแต่แบบนี้ก็ใช้ไม่ได้อย่างเงี้ย โตไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
ก็เพื่อนๆก็ประมาณนี้คืนนี้เราอยู่กันที่เขาเหลียงซานนครปฐม <laughs> มีสระน้ำมีน้ำให้ดูนะครับพายเรือได้ด้วยนะ
ใครจะล่องเรือไปตกปลาก็ไป
ล่องเรือไปได้นะครับ
ตัวอ่อนไปไหนหมดเลยวะลา
ใครไปเชื่อว่าที่นี่นครปฐมนะครับ เพราะช่วงโควิดนี้เราไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะครับเราก็
ตัวอ่อนเปล่า เสียเปล่า
กักตัวกันอยู่ในบริเวณที่เขาจำกัดไว้ให้นะครับข้ามจังหวัด ไม่ work ก็เที่ยวกันแบบนี้ครับ
นี่ใครเคยอาจจะไม่เคยเห็นกบดำนะครับ
ดูครับ
ในมาดที่แบบว่า นักบวช ไม่ได้นักบวช
ผมงอกครับอายุเยอะแล้วก็เลยต้องคลุมหัวหน่อยปิดบังความงอกหน่อย ปีนี้ก็50แล้วครับ
ยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่ไหม50ละ
พักไม่ค่อยมีนะบอกตรง
มันเป็นวัยทองเหรอ
ไม่ใช่ไปทองหรอกมัน ไม่รู้เราว่ามันทำเหมือนเรื่อง
เฮ้ย
เราไม่ได้มักเรื่องพวกนี้มากมาย
ตัดได้ไหมตัดทิ้งได้ไหม
มันตัดไปได้หรอก แต่มันก็ไม่ถี่ไอ้เพื่อนๆนานๆที
3 เดือนครั้ง
ปีครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
<laughs> ใครก็จะไปเหมือนคนนี้ครับ
ครับ
นี่เมื่อคืนจะหาเด็กมาอีกนะเมื่อคืนนะแสบไม่แสบนะเลยไปเรียกมา
อะไรพี่
เมื่อคืนอ่ะ
เด็กอะไร
อย่านะคลิปนี้ถ้าห
พี่พูดอะไรเนี่ยออกสื่อนะเนี่ย
ลุดไปหาเมียนี่ อย่าว่าแต่หัวแตกเลยนะห่ำก็แตกนะ แล้วเดี๋ยวเราไม่ชวนเพื่อนมาป่ะนี่ก็เครื่องเนี่ยนี่ก็ลูกพี่ก็ไม่ชวนสายเหนือมา
ผมไม่รู้คนละสายกัน
เป็นสายใต้ไปโทษเขาไม่ได้ต้องโทษเพื่อนสายเหนือนี่ ไม่ยอมชวน เดี๋ยวส่งวิดีโอไว้ให้ก็แอบดู <laughs> รับ นี่ขั้นตอนการทำใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ได้ที่แล้วเหรอ
ได้ที่แล้วครับ
เราบ่งกี่ชั่วโมงครับ บ่งน้ำค้างด้วยบ่ง
น่าจะ 24
24 แล้วเนี่ย24
แดด
บ่มแดดบ่มน้ำค้าง
ชั่วโมงเอ้ 12
นี่จะทำอะไรครับ
เราจะใส่ไปในต้มเปิด
ขูดน้ำค้างต้องย่างให้ไหม้ก่อนครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่
ต้มเสร็จแล้วขูดออก
ฆ่าเชื้อสักหน่อยเหรอ
ฆ่าเชื้ออะไรพี่
ต้มอะไรให้มัน
ก็เนี่ยใส่ไปเนี่ย
แดกงี้เลยอะ
แดกเลยดิพี่
เฮ้ย ดีดีอะป๊อป
จริง พี่ไม่แดกก็เรื่องของพี่
ดูไอ้เหี้ยหมูสอง จะเรียกหมูแดดเดียวก็ไม่ได้เนาะ
หนังมันด้านทางยังไม่ไหว
เมื่อคืนตากน้ำค้างมาครับขอเรียกหมูน้ำค้าง
เดี๋ยวลอง
หมูน้ำค้างนะครับ
ทางเหนือมีราคานะครับ จุดบ้านทางเหนือ
ไงฮะ
สีได้เลย
ก็มันหอมเลยนะ น้ำค้าง
จะใส่ในนี้ครับ
เปิดนะ
ต้มเปิดก็สมชื่อต้มเปิด ต้มเลอะเทอะดีกว่าไอ้ ใส่ลงไป ชวบเขาให้ โอเคครับคลิปนี้ก็คง น่าจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ครับ คืนนี้นอนบ้านพี่ชายนะครับ จังหวัดนครปฐมเจ้า